ยังมีเสียงร้องไห้ของใครสักคนดังอยู่ใกล้ๆ และเมื่อชิโอริลืมตาขึ้น ความกลัวก็เข้าจู่โจมเธอในทันที เมื่อเธอพบว่า ในห้องน้ำตอนนี้ไม่ได้มีแค่เธอเพียงคนเดียว แต่ยังมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ผมสั้น สวมเสื้อสีขาวและกระโปรงสีแดง นั่งก้มหน้าก้มตาร้องไห้อยู่บนชักโครก ชิโอริรู้ในทันทีว่าเด็กผู้หญิงที่เธอเห็นในตอนนี้ ก็คือเด็กผู้หญิงในตำนานฮานาโกะซัง แล้วทันใดนั้น ฮานาโกะซังก็หยุดร้องไห้ และเงยหน้าขึ้นมองชิโอริ
มาเป็นหมู่กันบ่ เฮาเหงา
ชิโอริไม่ตอบ เธอร้องไห้ออกมา และส่ายหัวเบาๆโดยสัญชาตญาณ